สวัสดีครับ ถ้าเราต้องการให้ GENESIS 32 ส่งเสียงพูดนะครับ เป็นภาษา Text to speech ก็คือ ภาษาอังกฤษนะครับ ตามที่เราพิมพ์เข้าไปในช่อง message box ของ Alarm Works เมื่อเกิด Alarm นะครับ เราสามารถทำได้โดยใช้ Add-on ที่ชื่อว่า Alarm Multimedia หรือเรียกสั้นๆว่า Alarm MMX Alarm MMX นี้สามารถที่จะส่งเสียงพูดแบบ Text to speech คือพูดตามคำที่เราพิมพ์เข้าไปในช่อง Alarm เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alarm แบบ Limit Deviation Rate of Change Digital หรืออะไรก็ตามนะครับ มันจะพูดหมดเลยเมื่อมี Alarm เกิดขึ้น และยังสามารถที่จะ เล่นไฟล์เสียงที่เราอัดไว้ได้ เช่น เราอาจจะอัดเสียงภาษาไทยไว้ เมื่อเกิด Alarm ตัวนั้นเกิดขึ้น เขาก็จะเล่นไฟล์เสียงนั้นนะครับ เป็นภาษาที่เราอัดไว้ หรือจะส่งข้อความ Alarm ไปยัง Skype ไปยังอีเมล ส่งแฟกซ์ นะครับ เป็นต้น นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราไม่ใช้ Add-on Alarm Multimedia นี้ เราจะสามารถที่จะ สั่งให้คอมพิวเตอร์ พูดออกมาแบบ Text to speech ได้ไหม เราสามารถทำได้ ด้วย ScriptWorks ใน GENESIS 32 นะครับ ข้อแตกต่างกันก็คือ Text to speech ที่เราจะสร้างขึ้นนี้ มันจะไม่พูดตาม message text ที่อยู่ใน Alarm Works นะครับ เราต้องพิมพ์เข้าไป ในโค้ดเองว่าจะให้เขาพูดว่าอะไร แต่ว่าถ้าเป็น Alarm Multimedia เราไม่ต้องสร้างโค้ดอะไรสักนิดเดียว เขาจะ พูดตามที่ Alarm Message มีอยู่ของ Alarm ตัวนั้นๆนะครับ เรามาลองเล่นกันดู เราเปิดไปที่ Iconic GENESIS 32 แล้วก็เลือกไปที่ ScriptWorks 32 นะครับ ใช้ Event Script นะครับ เราจะสร้างสคริปต์ที่เป็นประเภท Event Script ขึ้นมาโดยการคลิกขวาเลือก Insert Trigger เราตั้งชื่อเป็น Speak 0 ก็ได้นะครับ Speak 0 จากนั้นก็เลือกเป็น each time expression is not zero ก็คือ เมื่อเงื่อนไขในนี้นะครับ ใน expression เนี้ยเป็นจริง มันจะทำงาน คือโค้ดจะทำงาน และทำครั้งเดียว จนกว่าเมื่อจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วเป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง หรือ alarm อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะทำงาน ดังนั้นมันจะทำงาน 1 ครั้งต่อ 1 รอบของการเกิด alarm ผมจะใช้สัญญาณโดยคลิกที่ Expression Editor แล้วคลิก Tag เราจะใช้สัญญาณ Analog หรือว่าจะใช้สัญญาณดิจิตอลก็ได้ ถ้าใช้สัญญาณอนาล็อก เช่น สัญญาณ float นะครับ ถ้าสัญญาณ float มากกว่าหรือเท่ากับ 100 เป็นต้นนะครับ แบบนี้ก็เอามาเป็นเงื่อนไขได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้สัญญาณง่ายๆ จะใช้สัญญาณดิจิตอลคือบิต1นะครับ ถ้าบิตตัวนี้ on มันจะทำให้ expression นี้เป็นจริง ก็คือเกิด alarm เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ถ้าผมจะเอามาจาก Alarm Work ได้ไหม ได้นะครับ เอาสัญญาณมาจาก Alarm Works ก็ได้นะครับ เอาละกด apply จากนั้นชื่อ speak 0 จะถูกสร้างภายใต้ event script ตรงนี้ ทีนี้เรา edit VBA code เข้าไป ในตอนเริ่มต้นโค้ดมันจะว่างเปล่าแบบนี้นะครับ จะมีแค่ตัวหนังสือสีเขียวนี้ว่า to do นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือเขียนโค้ดข้างใต้ตัวหนังสือสีเขียวนี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเขียนโค้ดเราจะ add library ของ text to speech เข้ามาซะก่อน โดยเลือกที่เมนู tool เลือก reference ใน Windows Vista Windows 7 นะครับ จะมี Microsoft Speech Object Library ให้เลื่อนค้นหาจะอยู่ข้างด้านล่างนะครับ ตัว M นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว M ก็คือ Microsoft Speech Object Library ครับ ใส่เครื่องหมายถูกเข้าไป คลิกโอเค จากนั้นเราประกาศตัวแปรนะครับ เช่น เราสร้างตัวแปรเป็นตัวแปรชื่อว่า voice voice as new sp voice นะครับ ประกาศเป็นตัว object ที่ object ประเภท sp voice นะครับ ก็คือ speech voice นั่นเอง จากนั้นเราก็สั่งงานได้เลย voice จุด speak นะครับ จะให้ speak ว่าอะไร พิมพ์ในเครื่องหมายคำพูดได้เลย เช่น attention please แล้วก็ stop นะครับ แล้วก็ attention please ถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมาย stop เขาจะพูดต่อกันไปเลย เขาจะไม่พักหายใจนะครับ attention please attention please แล้วก็ alarm occur อันนี้คือตัวอย่างนะครับ หรือ alarm happen อ่ะ alarm happen โอเค ทีนี้เราก็กลับมาที่ตัว script work แล้วก็ save นะครับ จากนั้นก็ run ผม สร้างตัวสวิตช์ใน GraphWorX ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วลิงก์อยู่กับสัญญาณที่ชื่อว่าบิต1ถ้าตัวนี้ เป็น on นะครับ จะเกิดเสียงพูดเกิดขึ้นลองดูนะครับ
Attention, please. Attention, please. Alarm happened.
รอบเดียว นะครับรอบเดียวต่อ1ครั้งของการเกิด Alarm